กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม สาวคาวบอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2,900 นะครับแต่จริงๆผมจะเล่นแค่ประมาณสักเต็มที่อ่ะ 2,000 นะผู้ชมนะคือถ้าซื้อแบบ มันน่าจะได้อยู่แหละไม่เต็มที่ก็น่าจะประมาณ1,500 อ่ะ 1,500 ไม่ต้องถึง 2,000 หรอกนะเอาไว้ให้ผมแบบเหลือไปทำคลิปอื่นมั่งคลิปอะไรมั่งนะผู้ชมนะก็คือตอนนี้ล่าสุดก็คือเกลือมา2คลิปแล้วนะผู้ชมนะวันนี้ก็ขอเปลี่ยนเกมมาลุยที่สาวคาวบอยในครบรอบ2อาทิตย์นั่นเองนะผู้ชมนะก็เลยโอเคผมก็เลยแบบขอลองดูหน่อยนะผู้ชมนะกลับมาทำสักรอบนึงก็อาจจะไม่เสียหายอะไรนะผู้ชมนะก็โอเควันนี้มาด้วยงบ2,900นะผู้ชมนะแต่เต็มที่ก็คือผมจะเล่นแบบใช้สมองที่สุดอะคือไม่เล่นโง่ๆเหมือนคลิปก่อนๆนะผู้ชมนะ <laughs> คือมันส่งคลิป3คลิปแล้วนะที่ผมเกลือมามันก็ไม่ได้อะไรมากผู้ชมแบบ ถามว่าเกลือเยอะไหมก็เยอะผู้ชมเพราะว่ามันช่วงนี้มันเป็นช่วง ปลายปีด้วยแหละหรือว่าต้นปีนะผู้ชมนะพูดผิดนะต้นปีนะประมาณเดือนมกรานี่แหละเวลาที่เล่นก็ตามนั้นเลยครับข้างบนนะผู้ชมนะ16 16นะผู้ชมนะ16 45แล้วกันนะจำไว้ ผมว่าวันนี้เบ็ด10น่าจะมาอยู่นะ ไม่เอาเบ็ด10ดีกว่าขอเป็นเบ็ดขี้แล้วกันนะเบ็ด9แล้วกันนะ เอาเป็นเบ็ดขี้นะ ผมยังเชื่อมั่นในเบ็ดขี้นะครับในการซื้อ free game แต่ละเกมทุกอย่างนะครับ คิวแตกต่อแน่นอนนะครับแล้วลุ้น scatter ด้วย คิวแตกต่อแน่นอนแล้วลุ้น scatter ด้วย สวย บับบับบับ ไม่มาครับมา ไม่มาก็ไปเลยครับ675ครับผู้ชม bet 9ของเรา ก็ได้อยู่นะสัก2ไม้ปะ มาลุ้นกันครับ เอาใจช่วยหน่อยแล้วกันผู้ชมเพราะว่าช่วงนี้ก็เกลือไม่พักจริงๆถ้ากำไรได้ผมขอสัก1,500 1,600แล้วกันนะครับถ้าจะได้ แต่ถ้าไม่ได้ก็เกลือไปเกลือไปเลยอ่ะ <laughs> เกลือไปเลยมันจะดีกว่านะไม่ต้องมาแบบเหนื่อยตามให้เราแบบเหนื่อยที่หลังนะครับ โอ้โหคือสุดยอดอ่ะมันเป็นอะไรวะช่วงเนี้ยจริงๆนะมันไม่ขึ้นเลยนะครับคืออันนี้เรื่องจากใจผมจริงๆนะคุณผู้ชมมันไม่ขึ้นเลยครับ คือก็งงเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะทุกคนนะ โอ้โห กูก็งงเหมือนกันว่าเป็นอะไร ในจุดที่มันควรจะได้มันก็ไม่ได้ในจุดที่มันควรจะเป็นก็ไม่เป็นนะครับ สวย แตกนอกมา38 บาท ลุ้น10 รอบใน scatter เอาครับ เริ่มเครียดแล้วนะเอาจริงๆอ่ะ หมวกมา หมวกกับ A เนี่ยอะไรก็ได้นะเอาจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ถ้ายังจะเกลืออย่างนี้อยู่ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะผู้ชมนะ ช่วงนี้คือเกลือจริงครับเกลือเยอะด้วย300ครับ เดี๋ยว5 รอบนะ เริ่มขยับมาเรื่อยๆเลยนะ ขยับจาก100 กว่าบาทนะผู้ชมเมื่อกี้นี้ สวยโอเคไม่เกลือไม้นี้มาสวยโอเค แหม ไม้แรก เพิ่งจะได้ไม้แรกนะ ผมว่าไม้ต่อไปนี้ผมอาจจะ ผมว่าน่าจะได้ไม้เนี่ยจะได้กำไรเท่าไหร่ลองว่าดูนะไม้ที่3 471ครับเล็งหนึ่งรอบท้ายพายุหรือเปล่า พายุก็บ้าแล้ว <coughs> ถือว่ายังได้อยู่นะไม้เนี่ย เพราะเราซื้อไปเต็มที่ก็คือ600ป่ะ600ใช่ใช่ ป่ะ675สวย โอ้โหสวย ไม่เชื่อมครับ <laughs> แตกนอก96 บาทเลยนะถือว่าคุ้มอยู่นะ แตกนอกอ่ะเลยนี่ลุ้นอีก10 รอบผมว่าน่าจะมีอะไรดีไหมเนี่ยผมขออะไรสัก1,000 กว่าถ้าได้ก็ดีครับ เก็บเล็กผสมน้อยไป ก็ยังว่าวอยู่นะ โอ้โหชีวิต โอ้หมวกแถวแรกไม่มา ทำไมไม่มา ดูดิ ขัดหมดเลย โอ้โหแม่งน้อยกว่าเดิมอีกไอเวน มาไม้สุดท้ายถ้าไม่ได้นี่ผมหยุดเลยนะเท่ากับว่าผมโดนไป1,900เลยนะผู้ชมนะ เกือบเลยนะไป โอ้บทมันจะเกลือมันก็เกลือเว้ยเฮ้ย คิวแถวแรกมานี่ โอ้ ไหลนอกมา178เลยนะไหลนอกไม่ค่อนข้างที่จะเยอะนะ มัน โอ้คือ2 ไม้3 ไม้มานี่คือแบบไหลนอกแม่งได้เยอะกว่า scatter อีก10 รอบข้างในอีกอะเอาตรงมาอันนี้เอาเรื่องจริงมาคุยเลย สวยลูก ไม่ต่อแน่นอนมีต่อไหม น่าจะยากครับอันนี้ยากจริงนะ พูดตรงๆเลยว่ายากมากครับยากแบบจากใจเลยมะ ขอไม่ขาดทุนเนี่ยได้ปะ โอ้โห อันนี้สู้แบบยิบยิบหลังชนฝาแล้วนะสู้จริงๆครับ ขอแค่ทุนคืนก็ได้อะถ้าอย่างนั้นนะ800ครับมา2รอบสุดท้ายครับ โอ้โห ก็คือยังได้วัดอยู่เรื่อยๆนะ ของฟรีมาทีนึงนี่ วัดเลยแล้วกันผู้ชมเบ็ดยี่นะครับผมขอเบ็ดยี่เลยแล้วกันไม้เนี่ย ผมอยากจะวัดจริงๆนะครับผู้ชมนะเพราะว่าอาจจะเป็นไม้สุดท้ายแล้ว1,500ที่เราจะซื้อนะครับ เพราะว่าวันนี้ขอเอาสุดแต่ถ้าวันไม้นี้ไม่ได้ก็คือผมน่าจะหยุดแล้วนะผู้ชมเพราะว่ามันแทบจะไม่ขึ้นเลยมันได้แต่มันได้ยิบย่อยนะผู้ชมนะแต่มารวม มาคิดคำนวณแล้วว่าในการซื้อไปแต่ละทีเนี่ยคือขาดทุนยับครับปะ เริ่มครับ ขาดทุนไม่ไหวครับตอนนี้ โดนอย่างเดียวเลยนะ256ครับ528ครับผู้ชม เหลืออีก6รอบนะ ดีจริงๆ ดีจริงจริง จริงมา โอเคนี่แหละแม่งไม่ขาดทุนนี่แหละเรียกว่าของดี ถือว่าได้กำไรนิดหน่อยนะสู้หลังชนฝาเหมือนกันนะกูก็เอาสุดเหมือนกันแหละมาวันนี้8ถือว่าได้อยู่แหละมาได้ช่วงสุดท้ายนะโค้งสุดท้าย โอ้ เอาซะเหงื่อตกเหมือนกันนะทุกคนนะจริงเหงื่อตกเหมือนกันเหลืออีก2รอบครับ มีแถมไหม โอ้โหไม่มีแถมนะผู้ชมนะโอ้โห 2,800 ครับ ก็ยังถือว่าโอเคนะผู้ชมนะคลิปนี้ผมอาจจะได้กำไรไม่ถึงพันนะครับแต่ว่าถ้ากลับมาได้นี่ก็ถือว่าคุ้มเลยนะผู้ชมนะกำไรประมาณ 700-800 ประมาณนี้นะครับผมผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยดูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับเข้ามาชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ